ตัวนี้ไม่เอานะ อคฺคิสัทธาปทมาราไฟเอกวจนะพาหุวจนะปฐมาอคฺคิอคฺคิอัคคโยอาราปานาเหอคฺคิเหอคฺคิอัคคโยทุติยาอคฺคิงอคฺคิอัคคโยตติยาอคฺคินาอคฺคิหิอคฺคิภิอคฺคิหิอคฺคิภิจตุถิอคฺคิโนอคฺคิสะอคฺคินางอคฺคินางปัญจมิอคฺคินาอคฺคิมหาอคฺคิสมาอคฺคิหิอคฺคิภิอคฺคิหิอคฺคิภิชาติอคฺคิโนอคฺคิสาอคฺคินางอคฺคินาสัตตมีอคฺคิมหิอคฺคิสมิงอคฺคิสุอคฺคิสุอคฺคิสัทธาปทมาระไฟเอกวจนะพาหุวจนะปฐมาอคฺคิอคฺคิอัคคโยอาราปนาเหอคฺคิเหอคฺคิอัคคโยทุติยาอคฺคิงอคฺคิอัคคโยตติยาอคฺคินาอคฺคิหิอคฺคิภิอคฺคิหิอคฺคิภิจตุถิอคฺคิโนอคฺคิสาอคฺคินาอคฺคินางปัญจมีอคฺคินาอคฺคิมหาอคฺคิสมาอคฺคิหิอคฺคิภิอคฺคิหิอคฺคิภิชาติอคฺคิโนอคฺคิสาอคฺคินาอคฺคินางสัตตมีอคฺคิมหิอคฺคิสมิงอคฺคิสุอคฺคิสุ อคฺคิศัพท์เดิมคืออคฺคิร่างอคฺคิลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาโรบสีวิภัตด้วยเสสโตโรปังคสีปิสำเร็จรูปเป็นอคฺคิแปลว่าอันว่าไฟอคฺคิศัพท์เดิมคืออคฺคิร่างอคฺคิลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาโรบสีวิภัตด้วยเสสโตโรปังคสีปิสำเร็จรูปเป็นอคฺคิแปลว่าอันว่าไฟอคฺคิศัพท์เดิมคืออคฺคิร่างอคฺคิลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาแยกเพนะคาออกจากสระอิด้วยปุปามาโทติตามาสารังสเรนวิโยชาเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาระหลังจากอิชื่อชารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนางโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุติคังนำเยนะข้าไปประกอบกับสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอคฺคิแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลายอคฺคิศัพท์เดิมคืออคฺคิ รังอัคคีลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาแยกเพนาคาออกจากสระอิด้วยปุพามาโทติตมัสสรังสเรนวิโยชเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาระหลังจากอิชื่อชารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนางโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกตานิการะโรเปสุทีคังนำพยนาคาเปกากาสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสเรโรเป็นอัคคีแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลายอัคคโยสับเดคืออัคคีรังอัคคีลงโยวัตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาแยกเพนาคาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตมะสรังสเรนวิโยชเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาระเพราะโยวิภัตแปลงอิชื่อชาเป็นอายุโยสวกาตระโสโชนำพยนาคาปะกกาสระอาด้วยนาเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคโยแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลายอัคคโยสับเดคืออัคคีรังอัคคีลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปธมาแยกพยนาคาออกจากสระอีด้วยปุพามาโทติตมะสรังสเรนวิโยชาเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาระพอโยวิภัตแปลงอิชื่อชาเป็นอาด้วยโยโสกาตระโสโชนำเยนะคาเปกากาสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคโยแปลว่าอันว่าไฟทั้งหลายอัคคิงสับเดอคืออัคคีรังอัคคีลง ด้วยกรรมเถตุติยาตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาระหลังจากอิชื่อชาแปลงอังเป็นนิคหิตด้วยอังโมนิคหิตังชาระเปหินำสำเร็จรูปเป็นอัคคิงแปลว่าซึ่งไฟทั้งหลายสู่ไฟทั้งหลาย ซึ่งไฟสู่ไฟยังไฟสิ้นไฟตลอดไฟกะไฟเฉพาะไฟอัคคิงสับเดินคืออัคคีร่างอัคคีลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเถทุติยาตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาจาระหลังจากอิชื่อชาแปลงอังเป็นนิคหิตด้วยอังโมนิคหิตังชาระเปหิสำเร็จรูปเป็นอัคคิงแปลว่าซึ่งไฟสู่ไฟ ยังไฟสิ้นไฟตลอดไฟกะไฟเฉพาะไฟอัคคีศัพท์เดิมคืออัคคีร่างอัคคีลงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเตทุติยาแยกเพียนาคาออกจากสระอีด้วยปุปมาโทติตมัสสรังสเรนวิโยชเยตั้งอิชื่อชาด้วยอิวันนุวันนาชาราหลังจากอิชื่อชารบโยวิภัตด้วยขปโตจโยนังโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุติกังนำเยนะคาเปวกากาสระอีด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคีแปลว่าซึ่งฝ่ายทั้งหลายสู่ฝ่ายทั้งหลายยังฝ่ายทั้งหลายสิ้นฝ่ายทั้งหลายตลอดฝ่ายทั้งหลายกะไฟทั้งหลายเฉพาะไฟทั้งหลายอัคคโยศัพท์เดิมคืออัคคีรัง ทิยาวิภัตด้วยกรรมเตตุติยาแยกเพียนาคาออกจากสระอีด้วยปุปมาโทติตมะสรังสเรนวิโยชเยตั้งอิชื่อจาด้วยอิวันนุวันนาจาระเพราะโยวิภัตแปลงอิชื่อจาเป็นอะด้วยโยโสกาตระโสโชนำเมียนาคาเปกากาสระอะด้วยนะเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคโยแปลว่าซึ่งไฟทั้งหลายสู่ไฟทั้งหลายยังไฟทั้งหลายสิ้นไฟทั้งหลายตลอดไฟทั้งหลายกะไฟทั้งหลายเฉพาะไฟทั้งหลายอัคคีหีศัพท์เดิมคืออัคคีร่างอัคคีลงหิตติยาวิภัตด้วยการะเนตติยาแยกเพียนาคาออกจากสระอีด้วยปุพามาโทติตามะสารังสเรนวิโยชเยเพราะหิวิภัตทิฆาอีเป็นอีด้วยสุนังหิสุจานำเมียนาคาเปกากาสระอีด้วยนะเยบรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัคคีหีแปลว่า ทั้งหลายโดยไฟทั้งหลายอ่านไฟทั้งหลายตามไฟทั้งหลายเพราะไฟทั้งหลายมีไฟทั้งหลายด้วยทางไฟทั้งหลายอัคคิโนศัพท์เดิมคืออัคคิร่างอัคคิลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุติตั้งอิชื่อชะด้วยอิวันนุวันนาชารารักจากอิชื่อชะแปงสาเป็นโนด้วยชาระโตสัสสโนวะสาเรรูเป็นอัคคิโนแปลว่าแก่ไฟเพื่อไฟต่อไฟอัคคินาศัพท์เดิมคืออัคคิร่างอัคคิลงสมาจะมีวิภัตด้วยอาปาทาเนปัญจมีตั้งอิชื่อชะด้วย อิวันนุวันนาชาราหลังจากอิชื่อชาแปลงสมาเป็นนาด้วยจระโตจาสำเร็จรูปเป็นอัคคีนาแปลว่าแต่ไฟจากไฟกว่าไฟเพราะไฟ ศัพท์แจกตามอัคคีศัพท์มีดังนี้โชติไฟปานิฝ่ามือคันธิศัพท์ยากปมมุทิกำมือกุชิท้องวัติกะเพาะปัสสาวะสาริข้าวสารีวิหิข้าวเปลือกพยาธิโรคโอทิเขตแดโพธิต้นโพสันธิการต่อราศีกองหมู่เกสีคนฝึกม้าชื่อเกสีสาติภิกษุชื่อสาติทีปีเสือดาวอิสิฤาษีมุนีพระมุนีภิกษุมานีแก้วมานีธานีเสียงยาติภิกษุคิริภูเขาราวิดวงอาทิตย์กวิกวีบัณฑิตกปิริงอาสีดามาสีนามึกนิธิขุมทรัพย์วิธีวิธีอหิงูกิมินอนปฏิสามีเจ้านาหาริทองคำอาริสัตโตติมิปาใหญ่ชื่อติมิการิโทษบาปาริปริกรรมชาราธิมหาสมุทรคหาปฏิคฤหาบดีอุรุทิติผู้มีความเพียรแรงรารามาติผู้มีปัญญาประเสริฐนิรุปาธิผู้ไม่มีอุปาธิอธิปติอธิบดีผู้เป็นใหญ่อัญจาริกับผู้มือสารถีสารถีอติถิแขกผู้มาเยือนสมาธิสมาธิความตั้งมั่นอุทธิมหาสมุทร แจกเหมือนอัคคียกเว้นอัคคีนี้นะ อัคคีนี้ก็ เป็นเอกลักษณ์ของ อัคคีครับ